สื่อมวลชนเสียงสันติขอนำเสนอรายการ จุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกับศาสนาจารย์ดอกเตอร์ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์ในรายการ จุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด ขอเชิญรับฟังครับ
รักพระเจ้านั้นแสนยิ่งใหญ่และเกินจะอธิบาย รักพระเจ้านั้นมีมากมายและพอให้เราทุกคน ให้เราแบ่งรักที่ยิ่งใหญ่แบ่งปันให้โลกใบนี้ ให้มีแต่ความสุขพบรักที่ดีคือรักพระเยซู เพราะนั้นคือรักที่ยิ่งใหญ่ รักที่มอบให้ รักที่ไม่อิจฉา รวมแบ่งปันรักของพระเจ้าหวานความรักทุกๆคราให้โลกนี้ได้รู้จักความสุขที่แท้ คือรักของพระเจ้า รักพระเจ้านั้นแสนยิ่งใหญ่และเกินจะอธิบาย รักพระเจ้านั้นมีมากมายและพอให้เราทุกคน ให้เราแบ่งรักที่ยิ่งใหญ่แบ่งปันให้โลกใบนี้ ให้มีแต่ความสุขพบรักที่ดีคือรักพระเยซู เพราะนั้นคือรักที่ยิ่งใหญ่ รักที่มอบให้ รักที่ไม่อิจฉา รวมแบ่งปันรักของพระเจ้าหวานความรักทุกๆคราให้โลกนี้ได้รู้จักความสุขที่แท้ รักของพระเจ้า เพราะนั้นคือรักที่ยิ่งใหญ่ รักที่มอบให้ รักที่ไม่อิจฉา ร่วมแบ่งปันรักของพระเจ้าหวานความรักทุกๆคราให้โลกนี้ได้รู้จักความสุขที่แท้ เพราะนั้นคือรักที่ยิ่งใหญ่ รักที่มอบให้ รักที่ไม่อิจฉา ร่วมแบ่งปันรักของพระเจ้าหวานความรักทุกๆคราให้โลกนี้ได้รู้จักความสุขที่แท้ คือรักของพระเจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง รายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด เป็นรายการที่เชิญชวน ท้าทาย และขอให้ท่านทั้งหลายที่เป็นผู้ฟัง ได้คิดตาม ได้เสวนา ได้วิสาสะ และทำความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องต้องกันกับพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า รายการนี้นำเสนอท่านเป็นประจำ และมีหัวข้อต่างๆมากมาย ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับประเด็นปัญหาหรือประเด็นต่างๆในการที่จะมีชีวิตอยู่ อย่างมีคุณค่าและมีความหมายใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นหัวข้อที่ตั้งไว้ในวันนี้ก็คือความสุขความเจริญ ผมเชื่อว่าผู้ฟังทุกท่านรวมทั้งผมเองและคนอื่นๆ ทุกคนต้องการความสุขด้วยกันทั้งนั้น แต่ปัญหาก็คือว่าเราจะได้รับความสุขนั้นมาจากไหน ส่วนใหญ่ก็แสวงหาความสุขจากการมีชีวิตอยู่ในแต่ละวันนั้นด้วยการกินการดื่ม การแสวงหาสิ่งที่จะบำรุงบำเรอความต้องการของตัวเอง เพื่อจะทำให้ตัวเองมีความสุข แต่บ่อยครั้งแม้ว่าเราจะมีวัตถุสิ่งของ มีความมั่งมีสีสุข มีอะไรต่างๆมากมาย เราก็หาความสุขที่แท้จริงไม่ได้ มันเป็นความสุขแต่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวชั่วครู่ชั่วยาม แล้วในที่สุดมันก็มาลายหายไปจนหมดสิ้นในความเชื่อของชาวคริสต์นั้นเราเชื่อว่าความสุขที่แท้จริงนั้นมาจากการที่เรามีองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นพระเจ้าแห่งความรัก พระเจ้าแห่งความเมตตา และผู้ทรงนำพาชีวิตให้เดินหน้าต่อไปอย่างคนที่มีจุดหมายปลายทาง และมีคุณค่าอย่างแท้จริง ความเข้าใจของชาวคริสต์ก็คือว่า ความสุขนั้นเกิดขึ้นมาจากการที่เราเกรงกลัว หรือยำเกรงพระเจ้านั่นเอง พระคัมภีร์ได้บอกว่าทุกคนที่เกรงกลัวพระเจ้าก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินในมรรคาของพระองค์ ก็หมายความว่าคนที่จะมีความสุขได้นั้นจะต้องเดินตามทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะเราเชื่อว่าถ้าเราเดินตามทางของพระเจ้า เราจะไม่หลงไปจากทางของพระองค์ เมื่อเราไม่หลงเราก็จะพบเป้าหมายของชีวิต และเมื่อเราพบเป้าหมายชีวิต เราก็มีความชื่นชมยินดี เราก็มีปิติสุข เพราะความมุ่งหวังตั้งใจของเราได้ไปถึงจุดหมายที่เราได้วางไว้แล้ว และการที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางได้นั้นในความเชื่อของเรา เราคงจะไปด้วยตัวเองไม่ได้ เนื่องจากว่าความรู้ความเข้าใจและความสามารถของเรานั้นค่อนข้างที่จะจำกัด เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยพึ่งพาพลานุภาพและการทรงนำขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในการที่จะรับการทรงนำจากพระเจ้าได้ก็ต่อเมื่อเรามีความเชื่อมีความศรัทธา และมีความไว้วางใจในการทรงนำและการอำนวยพรของพระองค์ เมื่อเป็นเช่นนี้ผู้เขียนสดุดีถึงบอกว่าคนที่เกรงกลัวพระเจ้าก็เป็นสุข เพราะเขาได้เดินไปตามทางของพระเจ้า เมื่อเดินไปตามทางของพระเจ้า เขาก็จะเดินไปตามทำนองคลองธรรม เดินไปตามความถูกต้องเที่ยงธรรม และมีความยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า อันที่จริงในภาษาเดิมที่เขียนพระคัมภีร์นั้นคำว่าเกรงกลัว หรือยำเกรงในที่นี้เนี่ยใช้คำว่ากลัวจริงๆ ก็คือกลัวตกใจกลัว ซึ่งอาจจะแปลตรงตามตัวอักษรว่าเกรงกลัวก็ได้ แต่พระคัมภีร์บางฉบับแปลว่ายำเกรง ซึ่งหมายถึงความเคารพยำเกรง และการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าในที่สูงสุด และถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ยำเกรงพระองค์ เกรงกลัวพระองค์ ในทุกสถานการณ์ในทุกโอกาส เพราะพระเจ้าทรงพอพระทัยวิถีชีวิตของคนที่ยำเกรงพระองค์เช่นนี้ เพราะฉะนั้นความยำเกรงพระเจ้าเนี่ยมันแตกต่างจากการกลัวผี เพราะเรากลัวผีเนื่องจากว่าเราไม่เห็นตัวตนของมัน แล้วก็เกิดความเกรงกลัว เกิดความกลัว เมื่อมีความกลัว ก็มักจะพยายามหนีแล้วไม่ยอมที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวนั้น แต่หลายครั้งหลายคราวเรากลัวตัวเองมากกว่าที่จะกลัวผีด้วยซ้ำไป และมันก็แตกต่างไปจากการกลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะการกลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเพราะเรากลัวถูกจับเมื่อเราทำผิด แม้กระทั่งกฎหมายจราจรที่บอกว่าเราจะต้องสวมหมวกนิรภัยเมื่อขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยเมื่อขับขี่รถยนต์ แต่หลายครั้งโดยเฉพาะยิ่งคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ไม่ค่อยปฏิบัติตามระเบียบและตามกฎจราจรนี้เท่าไหร่นัก เพราะหลายคนรู้สึกรำคาญที่จะต้องสวมหมวกนิรภัย บางคนคิดว่ามันทำให้ทรงผมมันยับไป บางคนบอกว่ามันร้อนเหลือเกินบ้านเรา เพราะฉะนั้นสวมหมวกนิรภัยเนี่ยมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นเมื่อไม่เจอตำรวจก็เอาหมวกนิรภัยวางไว้ที่ตะกร้าหน้ารถ แต่เมื่อเจอตำรวจก็เอาหมวกนิรภัยมาสวมที่หัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นก็เกิดคำถามว่า เอ๊ะ ความกลัวตำรวจเนี่ยมันกลัวถูกตำรวจจับ หรือกลัวว่าเราจะต้องประสบกับอุบัติเหตุ และอาจจะต้องพบกับอันตรายของชีวิต เราไม่ได้คิดอย่างนั้น ส่วนใหญ่ก็กลัวตำรวจมากกว่าที่จะกลัวตายนั่นเอง แต่ความยำเกรงพระเจ้าเนี่ยแตกต่างจากการกลัวผีกลัวเจ้าหน้าที่บ้านเมืองกลัวตำรวจกลัวทหาร หรือกลัวผู้คนที่เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายที่จะมาทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจแต่ความยำเกรงพระเจ้าเนี่ยมันเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่ว่าจะเห็นพระเจ้าหรือไม่เห็นพระเจ้าก็ตามเราก็เชื่อว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงรับรู้รับทราบและพระองค์ทรงเข้าใจในสิ่งต่างๆที่เรากระทำลงไปเพราะฉะนั้นความยำเกรงพระเจ้าก็เป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าคือเกรงใจที่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราไม่ว่าพระองค์จะเห็นหรือไม่เห็นก็ตามแต่เราก็เชื่อว่าพระองค์เนี่ยทรงมีพระทัยเมตตาถ้าเราเกรงใจพระองค์พระองค์ก็จะทรงดูแลเอาใจใส่ และจะช่วยให้เราหลุดรอดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งสิ้นไม่ว่า เราจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรก็ตามพระองค์ยังคงทรงสอดส่องดูแลพฤติกรรมของเราอยู่ตลอดเวลาแต่การยำเกรงพระเจ้าการเกรงกลัวพระเจ้าแม้ว่าเราจะรู้ว่าพระองค์จะทรงดูแลพฤติกรรมของเราแต่เราก็ไม่ได้กลัวว่าพระองค์จะมาจับผิดเราแต่พระองค์ทรงโปรดให้เราทำในสิ่งที่ถูกต้องต่างหากเราก็พร้อมที่จะทำในสิ่งที่สอดคล้องต้องกันกับน้ำพระทัยและพระประสงค์อย่างเสมอต้นเสมอปลาย จนกลายเป็นชีวิตจิตใจจนกลายเป็นวัตระปฏิบัติประจำวันโดยไม่ต้องมีกฎไม่ต้องมีระเบียบหรือมีคำสั่งข้อบังคับใดๆมาคอยกำกับอยู่อย่างนี้เราเรียกว่าการยำเกรงพระเจ้าโดยอัตโนมัติยำเกรงพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงพระชนอยู่ และเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระองค์เมื่อเป็นเช่นนี้ผู้ที่เขียนสดุดีถึงบอกว่าคนที่เกรงกลัวพระเจ้าก็เป็นสุขคือคนที่เดินในทางของพระองค์ความสุขจึงเป็นของคนที่เดินตามทางของพระเจ้า ดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ด้วยความยำเกรงด้วยความเคารพด้วยความชื่นชมยินดีที่มีพระเจ้าทรงเป็นผู้ทรงนำและเมื่อเราเดินตามทางของพระเจ้าแล้วเราก็จะไม่หลงเดินไปตามวิถีที่ถูกต้องของพระองค์อย่างใกล้ชิดมีความสำนึกตระหนักและรับผิดชอบต่อตนเองและต่อผู้อื่นเมื่อเรามีวิถีชีวิตเช่นนี้เราจึงได้รับพระพรเปี่ยมล้นมีความสุขความเจริญตลอดเส้นทางชีวิตของเราถ้าคนที่เดินตามทางของพระเจ้าอย่างนี้พระองค์ก็ทรงสัญญาว่าจะอำนวยอวยพระพรและจะดูแลเอาใจใส่ให้เรามีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยให้มีความสุขความยินดีอยู่เสมอพระคัมภีร์ได้กล่าวว่าท่านจะกินผลจากน้ำมือของท่านท่านจะเป็นสุขและท่านจะเจริญหมายความว่าคนที่เดินตามทางของพระเจ้าคนที่ยำเกรงพระเจ้า คนที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าจะได้รับผลตอบแทนจากกิจการต่างๆ ที่ลงมือกระทำอย่างสุจริตตรงไปตรงมาซื่อตรงมีความซื่อสัตย์สุจริตเพราะฉะนั้นคนที่ทำกิจการต่างๆด้วยความซื่อตรงด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจึงได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆไม่ต้องปิดบังซ่อนเร้นอะไรทั้งสิ้นเราจึงมีความพึงพอใจ ในผลงานที่เกิดขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงของเราซึ่งแตกต่างจากการลงทุนลงแรงที่ทำกิจการต่างๆจากการทุจริตการเอารัดเอาเปรียบการฉ้อราษฎร์บังหลวงการติดสินบาทคาดสินบนแม้จะได้รับผลตอบแทนมหาศาลจากการทำเช่นนั้นแต่สักวันหนึ่งเมื่อความจริงปรากฏเราก็คงไม่มีโอกาสได้ชื่นชมสมใจในสิ่งเหล่านั้นอีกเลยเพราะอาจจะต้องรับโทษจากการโกงกินทรัพย์สินก็อาจจะถูกริบเข้ารัฐ แล้วก็ลูกเต้าก็มีความลำบากเดือดร้อนเราก็จะต้องถูกจำคุกจำขังหมดสิ้นอิสรภาพเสรีภาพไม่มีโอกาสได้ชื่นชมยินดีและได้ใช้ทรัพย์สมบัติที่เราโกงกินมาได้นั้นอย่างสบายเราต้องพบกับความทุกข์ยากลำบากในคุกในตารางจนบางทีก็ไม่รู้ว่าเราโกงกินไปทำไม อันที่สองก็คือว่าพระคัมภีร์บอกว่าภรรยาของท่านจะเป็นเถาอย่างเถาองุ่นลูกดกอยู่ภายในเรือนของท่าน ลูกๆของท่านจะเป็นเหมือนหน่อมะกอกรอบโต๊ะของท่านแปลว่าคนที่มีความเชื่อมีความยำเกรงมีความเคารพมีความศรัทธา และถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้านั้นนอกจากตัวเองจะได้รับความสุขแล้วเนี่ยสมาชิกทุกคนในครอบครัวก็จะอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขด้วยเหมือนกับภาพที่บรรยายไว้จากพระคัมภีร์ที่อ่านไปให้ฟังเมื่อตะกี้นี้ซึ่งเป็นภาพของพ่อแม่ลูกที่ร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกันอย่างมีความสุขความสำราญเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเพราะพ่อแม่ดำเนินชีวิตในหนทางที่ถูกต้องด้วยความเคารพด้วยความยำเกรงในองค์พระผู้เป็นเจ้าการดำเนินชีวิตของพ่อแม่ในหนทางของพระเจ้าเช่นนี้จึงเป็นพรที่ส่งผลไปยังลูกๆหลานๆทุกคนมิใช่เป็นตราบาปให้ต้องอับอายขายหน้าไม่มีวันสิ้นสุดอันเนื่องมาจากการกระทำของพ่อแม่ที่ไม่เกรงอกเกรงใจพระเจ้า และก็ดำเนินชีวิตไปตามคันลองของความต้องการไม่สิ้นสุดของตัวเองเพราะฉะนั้นคนที่ยำเกรงพระเจ้าคนที่มีความเคารพยำเกรงและถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเนี่ยก็ทำให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขและมีความเอื้ออาทรต่อกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่สนับสนุนค้ำจุนหนุนส่งซึ่งกันและกันทำให้การมีชีวิตอยู่นั้นเต็มไปด้วยความสุขความยินดีประการที่สามคนที่มีความเชื่อมีความยำเกรงถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และเคารพยำเกรงพระองค์อย่างถึงที่สุดนั้นเขาจะได้รับการอำนวยอวยพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เขียนสดุดีกล่าวว่า พระเจ้าจะทรงอำนวยพระพรแด่ท่าน และท่านจะเห็นความเจริญของท่านตลอดวันคืนแห่งชีวิตของท่าน ขอให้ท่านเห็นแก่ลูกหลานของท่านและขอให้สันติภาพมีอยู่ในชีวิตของท่านทั้งในบ้านในเมืองทั้งในครอบในครัวหรือสถานที่ที่พระเจ้าทรงครอบครองที่ใดที่พระเจ้าทรงครอบครอง ที่ใดที่มีพระเจ้าเป็นใหญ่ในชีวิตที่ใดที่เคารพยำเกรงพระเจ้าที่ใดที่ยอมให้พระเจ้าทรงนำเขาจะเห็นภาพของความสุขภาพของความมีสันติภายใต้การทรงนำและการอำนวยอวยพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าคนที่อยู่ร่วมกันในครอบครัวในที่ทำงานและในสังคมก็จะมีสวัสดิภาพมีสันติภาพและมีสันติสุขภายใต้การดูแลการครอบครองการดูแลขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ภายใต้การทรงนำของพระองค์ทุกคนจึงใช้ชีวิตอยู่ด้วยความชื่นชมยินดี และโอบเอื้ออารีที่มีต่อกันมีความยินดีและมั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงนำและทรงอำนวยพรเสมอพระเยซูคริสต์ทรงสัญญาว่า เราได้มาเพื่อท่านทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้ชีวิตนั้นอย่างครบบริบูรณ์ อีกตอนหนึ่งกล่าวว่านี่แหละคือชีวิตนิรันดร์คือที่เรารู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียวและรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้เรามา เพราะฉะนั้นคนที่ยำเกรงพระเจ้าหรือคนที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเนี่ยเขาก็จะได้ชีวิตที่พระเจ้าทรงประทานให้เป็นชีวิตที่เต็มครบไม่ใช่ขาดขาดวิ่นวิ่นหลุดหลุดล่อนร่อนไม่เป็นผู้เป็นคนไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันนอนแต่เขาจะได้รับอย่างสมบูรณ์แบบและสมบูรณ์แบบตามอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงสัญญาไว้ว่าจะทรงประทานให้นั่นคือการมีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์โดยอยู่ภายใต้การทรงนำและภายใต้การครอบครองของพระองค์ เมื่อเรายำเกรงพระเจ้าเราก็จะมีจิตใจที่เบิกบานชื่นชมยินดี คนที่ยำเกรงพระเจ้าหรือคนที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเนี่ยก็จะมีสายตาที่สดใสอยู่เสมอดังสำนวนที่ว่า ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจซึ่งน่าจะสอดคล้องกับคำกล่าวของผู้เขียนสุภาษิตที่ว่า ใจที่ยินดีกระทำให้ใบหน้าร่าเริง แต่โดยความเศร้าเสียใจ ดวงจิตของเขาก็แหลกสลายไปเช่นกัน หมายความว่าคนที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าคนที่ติดตามพระเจ้าคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ก็จะมีจิตใจร่าเริงแจ่มใสซึ่งจะแสดงออกมาจากหน้าตาที่เบิกบานสำราญใจสีหน้าเปล่งประกายดวงตาสดใสมีแสงแห่งความหวังทำให้มองทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวอย่างคนที่มีทัศนคติที่ดีมองโลกในแง่บวกมองโลกอย่างสดใสแววตามีชีวิตชีวาซึ่งคงจะแตกต่างจากคนที่เศร้าหมองหรือทุกข์ระทมขมขื่นในใจ ซึ่งจะแสดงออกมาทางใบหน้าที่หม่นหมองและสายตาไร้แวว จนบางครั้งเกิดอาการเหนื่อยหน่ายไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปคนที่อยู่ในอาการเช่นนี้จึงมีความบกพร่องทางจิตทางใจ ต้องหาทางเยียวยารักษาอย่างเร่งด่วน หาไม่แล้วอาจจะเป็นความเศร้าก็ได้ เพราะเขาไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป และอยู่กับผู้คนรอบข้างก็อยู่กันอย่างไม่มีความสุข มีแต่ความสงสัย มีแต่ความเศร้าโศกเสียใจ มีแต่ความระแวง และไม่เคยไว้วางใจใครเลย คนที่ยำเกรงหรือคนที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า จึงมีจิตใจที่ร่าเริง คำว่าใจร่าเริงในที่นี้หมายถึงจิตใจที่เบิกบาน ซึ่งเกิดจากความพึงพอใจ ในพระเมตตากรุณาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ดูแลเอาใจใส่ทำให้หัวใจชื่นบาน และอิ่มเอมเปรมปรีอยู่ตลอดเวลา เพราะพระเจ้าทรงทราบความต้องการของเราแต่ละคน พระองค์จึงทรงประทานตามความจำเป็นและตามความเหมาะสม ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป อยู่อย่างพอดี อยู่อย่างพอเพียง เพราะพระกรุณาธิคุณของพระเจ้านั้นไม่มีวันสิ้นสุด ทำให้เราสุขกายสบายใจ ไม่เดือดเนื้อร้อนใจและวิตกกังวลมากจนเกินไป เราจึงชื่นชมสมใจในทุกสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ และขอบพระคุณพระเจ้าได้ในทุกกรณีในทุกโอกาส ส่วนคนที่เศร้าหมองและไม่พอใจในสิ่งที่มีและสิ่งที่เป็น ก็มักจะทำให้หัวใจปวดร้าว วิตกทุกข์ร้อนและทุกข์ใจไปเสียทุกเรื่อง จนบางครั้งบางคราวควบคุมสติอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ ส่งผลให้จิตวิญญาณล่มสลาย เป็นการบั่นทอนกำลังใจไม่อยากที่จะสู้ชีวิตอยู่ต่อไป เป็นชีวิตที่น่าสงสารที่น่าเห็นอกเห็นใจอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นคงจะต้องกลับมาหาพระเจ้าแล้วล่ะครับ เพื่อที่จะรับความชื่นชมยินดี รับจิตใจที่เบิกบาน รับดวงตาที่มีแวว ฉายแสงความหวังให้ปรากฏ ในปฐมเทศนาของพระเยซูคริสต์จึงสอนว่า บุคคลผู้ใดรู้สึกบกพร่องฝ่ายจิตวิญญาณ ผู้นั้นก็เป็นสุข เพราะแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขา คำสอนนี้ไม่ได้หมายความว่าหากเราบกพร่องฝ่ายจิตวิญญาณ เราจะเป็นสุข แต่ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่า ความรู้สึกสำนึกที่บอกว่าเรายังไม่สมบูรณ์แบบ เรายังขาดตกบกพร่อง เรายังไม่เต็มพร้อมทุกอย่าง เรายังต้องการความช่วยเหลือ ต้องการขอรับการเติมให้เต็มจากพระเมตตาคุณของพระเจ้า เมื่อเราได้รับการเติมให้เต็มจากพระองค์ จิตใจของเราก็เป็นสุข ร่างกายก็มีความเบิกบาน แต่หากเราคิดว่าเราครบถ้วนบริบูรณ์แล้ว เรามีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว เราไม่ต้องการอะไรอีกเลย ไม่ต้องการรับการเติมให้เต็มจากพระเจ้า เราก็จะอวดตัว เราก็จะหลงตัวเอง และทำให้เราห่างไกลจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งในที่นี้เราบอกว่าห่างไกลจากแผ่นดินของพระองค์ หรือแผ่นดินสวรรค์ ซึ่งหมายถึงห่างไกลจากการครอบครองของพระเจ้า หากเราไม่ยอมให้พระเจ้าทรงครอบครองชีวิตจิตใจของเราแล้ว เราก็จะครองใจของตนเองซึ่งมีโอกาสพลาดพลั้งและล้มเหลวได้ในทุกโอกาส ด้วยเหตุนี้เมื่อเรามีใจเบิกบานในการปกครองในการครอบครองดูแลเอาใจใส่ของพระเจ้าแล้วเนี่ยเราก็จะมีความเข้มแข็งมั่นคงและจะมอบกายถวายชีวิตให้อยู่ในการทรงนำของพระองค์ มีกำลังใจในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยความชื่นชมยินดี มิใช่อยู่ไปแบบวันต่อวัน แบบสังกตายตามยถากรรม ยิ่งกว่านั้น การมีจิตใจร่าเริง ยังจุดประกายความหวังแก่คนรอบข้างอีกด้วย เราจึงกลายเป็นแหล่งแห่งพระพรแก่คนที่ท้อแท้หมดหวังและทุกข์ระทมใจ คนที่ติดตามพระเจ้าเช่นนี้จึงกลายเป็นคนที่ทำให้ผู้อื่นมีกำลังใจ มีความหวัง ดังที่ผู้เขียนสุภาษิตกล่าวว่า ทุกๆวันของคนที่ทุกข์ใจก็ร้าย แต่คนที่มีจิตใจร่าเริงก็มีการเลี้ยงต่อเนื่องกัน นั่นก็คือคนที่ทุกข์ใจมักกินอะไรไม่ลง แต่คนที่มีจิตใจเบิกบาน มีจิตใจที่ชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า จะเจริญอาหารได้ทุกวัน คนที่มีจิตใจเบิกบานในพระเจ้า จึงมีกายใจที่สมบูรณ์ ชื่นชมสมใจในทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แม้บางครั้งบางคราวอาจจะมีปัญหาบ้าง ทุกข์ใจบ้าง สมหวังบ้าง ผิดหวังบ้าง แต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ด้วยการมุ่งมององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างคนที่มีความเชื่อความไว้วางใจ มีความหวังใจในการทรงนำของพระเจ้าทุกวันคืน ดังคำกล่าวของผู้เขียนสดุดีที่ว่า สว่างของตาทำให้ใจเปรมปรี และข่าวดีก็ทำให้กระดูกสดชื่น ซึ่งเป็นคำกล่าวที่ทำให้เรามีความหวังใจอย่างเต็มเปี่ยม
คุณผู้ฟังครับ ทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติขอขอบพระคุณ ศาสนาจารย์ดอกเตอร์ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์เป็นอย่างยิ่งครับ ที่มาแบ่งปันข้อคิดเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้เราได้รับฟังกันในรายการ จุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด ตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับ เสียงสันติมีความยินดีที่จะให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จครับ เพียงคุณผู้ฟังเขียนจดหมายแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจเชียงใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  หรือโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ ทีมงานจะจัดส่งหนังสือไปให้ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ขอความรักและสันติสุขจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้า จงดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ทุกทุกครั้งทุกทีที่ลูกต้องพบ อะไร ไม่ว่าจะทุกข์ทนหรือมีความสุข เท่าไร แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็ยังรอดพ้นผ่านไปได้ทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างแน่ใจ ในเส้นทางนี้ โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ลูกนั้นจะพบ อะไร ไม่ว่าความคาดหวังจะเป็นดังใจ หรือไม่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็แน่ใจว่าจะผ่านไปได้เหมือนทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างมั่นใจ ในเส้นทางนี้โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ เสมอไป โปรดให้ลูกขอบพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ หมดหัวใจ